รัฐบาลเป็นห่วงการเดินทางในห้วงเทศกาลสงกรานต์ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงร่วมกันบูรณาการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนพร้อมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการรวมถึงดูแลความปลอดภัยในด้านต่างๆนะครับอาทิโครงการฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ ที่ช่วยป้องกันอาชญากรรมและสร้างความอบอุ่นใจแก่ประชาชนในระหว่างที่ไม่อยู่บ้านครับ ซึ่งการดำเนินการต่างๆมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเช้าวันนี้ติดตามจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงสัมภาษณ์โดยคุณพรหมธิดาทิพยานนท์ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขณะนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับดิฉันและพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเนื่องจากว่าในช่วงของวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยวในวันหยุดยาวเป็นจำนวนมากเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาสอบถามท่านพลตำรวจตรียิ่งยศเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการในการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยซึ่งขณะนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะที่พี่น้องประชาชนจะออกเดินทางกันจำนวนมากตรงนี้เองทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการอำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยอย่างไรบ้างคะ
ครับก็สองส่วนนะครับ ส่วนที่พี่น้องประชาชนจะต้องทิ้งบ้านเรือน กับภูมิลำเนาหรือหรือไปท่องเที่ยวก็ตามเนี่ยเราก็มีโครงการที่เรียกว่าเป็น โอท็อป ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือโครงการฝากบ้านตำรวจนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราพยายามปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับโดยใช้เทคโนโลยีใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยดูแลนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ สามารถค้นหาได้ในโทรศัพท์ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับชื่อว่าฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของบ้านจะได้รับการเตือนการ alert ทุกครั้งที่เจ้าที่ตำรวจไปตรวจตาที่บ้านท่านว่ามีสิ่งผิดปกติหรือว่าเรียบร้อยประการใดก็จะ alert ไปที่โทรศัพท์มือถือของท่านที่ลงทะเบียนไว้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าที่ตำรวจหรือว่าผู้บังคับบัญชาตำรวจก็จะตรวจตาด้วยว่า ผู้ปฏิบัติเนี่ยได้มาตรวจตาบ้านผู้เข้าโครงการครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะครับก็เป็นเรื่องที่จะช่วยกันดูแลบ้านเรือนไม่ใช่เฉพาะว่าปล่อยบ้านให้ตำรวจดูแลฝ่ายเดียวนะครับ ประชาชนที่เข้าโครงการก็มีหน้าที่ที่ต้องสอดส่องดูแลร่วมกับเจ้าที่ตำรวจด้วยนั่นเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องทิ้งบ้านไว้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องการเดินทางนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็ระดมสรรพกำลังนะครับเพื่อดูแลด้านการจราจรทุกเส้นทางนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกทั้งเพื่อให้สะดวกและปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่สะดวกเดียวสะดวกและต้องปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นเราจะมีการตั้งจุด กวดขันวินัยจราจรเนี่ยไม่ใช่เพื่อจับผิดนะครับแต่เพื่อเพื่อให้การเดินทางโดยส่วนรวมเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวกและปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเราตั้งจุดตรวจแล้วเนี่ยการจราจรพี่น้องที่จะอาจจะเป็นคนที่อาจจะ ขับเร็วเกินอัตรากำหนดหรือว่า มึนเมาดื่มสุรามาเนี่ยก็ พึงจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับเจ้าที่ช่วยดูแลท่านอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้มีผู้บังคับบัญชาตำรวจทุกระดับชั้นเนี่ยลงไปตรวจตาทั้งทางบกและทางอากาศยานนะครับเส้นทางบางเส้นทางเช่นเส้นทางออกสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือถนนมิตรภาพก็ตามถนนเส้นทางทางหลวงสายสามศูนย์สี่ก็ตามอาจจะมีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
การจราจรบางช่วงนะครับก็เป็น ระเบียบปฏิบัติของทุกปีอยู่แล้วว่า เมื่อพี่น้องประชาชนเดินทางออก ไปข้างนอกเยอะเนี่ยการปรับเส้นทางจราจรเป็นเส้นทางพิเศษโดยเฉพาะเส้นทางขาออกในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ช่วงวันขากลับวันเสาร์อาทิตย์เป็นเส้นเส้นทางขาเข้าก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางจราจรให้มีจำนวนเส้นทางจราจรมากขึ้นในช่วงช่วงที่ การจราจรติดขัดนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งการระดมสรรพกำลังเนี่ยวันที่หนึ่งของการ
ค่ะ
เจ็ดวันอันตรายแต่ว่าประชาชนเดินทางออกนอกกรุงเทพเนี่ย ดูเหมือนจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้สั่งการให้ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ศรีพัฒน์เนี่ยซึ่งดูแลการจราจรแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกปรีชาเจริญสหยานนท์เนี่ยที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยลงไปปฏิบัติควบคุมด้วยตัวด้วยตัวเองนะครับในเรื่องของการระดมสรรพสรรพกำลังมาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มมีการทยอยออกกันมากกว่าปกติแล้วนะครับวันนี้ก็คงจะเพิ่มมาตรการแล้วก็เพิ่มสรรพกำลังมากขึ้นอีกนะครับก็อยู่ในเข้าเข้าช่วงเจ็ดวันอันตรายพอดีวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ จะมีการคุมเข้มเรื่องใดเป็นพิเศษไหมคะ อย่างเช่นเรื่องของผู้ขับขี่ที่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อก็ แน่นอนอยู่แล้วครับการมีจุดตรวจวินัยจราจรมันรวมถึงเรื่องการตรวจ แอลกอฮอล์ด้วยนะครับก็
ค่ะ
จะมีการดูแลกวดขันเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ ท่านคะเห็นว่านอกจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะระดมสรรพกำลังในการที่จะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะเดินทางสัญจรต่างๆแล้วอะค่ะ เห็นว่ามีการจับมือกับทางด้านของอาชีวะในชื่อของโครงการอาชีวะจิตอาสาที่จะมาร่วมกันช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วย ไม่ทราบว่าการดำเนินการนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
น้องๆอาชีวะแล้วก็คณาจารย์เนี่ยมาช่วยดูแลในเรื่องตรวจตราเครื่องยนต์กลไกของพี่น้องประชาชนที่จะใช้รถใช้ถนนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเครื่องยนต์ท่านขัดข้องหรือว่าตรวจเพื่อความมั่นใจนะครับแล้วก็มีน้องๆช่วยดูแลเพื่อให้สะดวกและปลอดภัยนะครับ
ค่ะและในช่วงสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านฝากถึงอะไรกับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เพื่อให้เป็นการเดินทางที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นเทศกาลแห่งความสุขค่ะ
ผมผมคงต้องขอฝากพี่น้องประชาชนให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านไทยครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าทางด้านของตำรวจนะคะก็ระดมสรรพกำลังอย่างเต็มที่ในการที่จะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะรวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่มีวันหยุดยาวแบบนี้ด้วยซึ่งคุณผู้ฟังเองนะคะก็จะต้องมีการขอความร่วมมือด้วยค่ะในการที่จะปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วก็ทำให้สงกรานต์นี้เป็นสงกรานต์แห่งความปลอดภัยอย่างแท้จริงค่ะมีน้ำใจแล้วก็รักษากฎวินัยจราจรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะกับท่านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ